สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับ คลิปนี้มารีวิวว่าวที่รับรางวัลครับเป็น นู่นครับว่าวนก แบบ ปากใต้แบบ ขึ้นสูงครับ แต่เป็นแบบปีกโป่งครับ ก็ไม่เสียเวลาครับมาชมกันเลยครับ นี่ครับสูตร นี่ครับ ว่าสิบเซนครับ ไม้อกหนึ่งร้อยเซนครับ ไม้ปีกร้อยห้าสิบไม้หางห้าสิบอกกว้างสามห้าเอวสิบสอง ส่วนกอ สิบครับ ช่วงหางยี่สิบแปดครับ เนี่ยครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ ใครสนใจเรื่องว่าวก็กด ติดตามมาเลยครับมีคลิปเรียวลงทุกวันครับ เนี่ยครับรับรางวัลครับ เทศกาลงานแข่งว่าวที่ อำเภอควนจังหวัดพัทลุงครับบ้านบันเตครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ